ผมทำอะไรครับ เหมือนอเมริกา
อืม
ใช่ไหมพี่แก
อืม
เราต้องนึกดูว่า อนาคต
โอ้ ทางเดินไปอ่างเก็บน้ำอนุรักษ์ธรรมชาติ
ถูกแล้วพี่ข้างบนทางคนเดินนี่ทางจักรยาน
ทางที่ ปั่นจักรยาน
แรงพี่ตัดตรงนี้ก็ได้
นี่
ข้างบนทางคนเดิน
จักรยานปั่นผ่านน้ำ ปราสาท โอ้สวยสวยต้นไม้ ปลูกชิดๆกัน
เก็บกำลังดี
เออ เฮ้ยสวยนะนี่
หนึ่ง เอากว้างก่อนนะหนึ่งสอง สามเดี๋ยวเอาแคบ
เดินผ่านมาแล้วต้องเดินกลับเพราะว่าชอบหงส์มากเลย นี่ หงส์มันตัวโตมากเลยนะโอ้โห มันไม่ใช่เล็กเลยนะนี่ ดูดิ ตัวโตมากเลย โอ้มันขู่ ตัวโตจริงๆเลย โอ้โห มันไม่ใช่เล็กๆเลยนะนี่ นี่ โอ้โห เห็นหงส์แล้วชอบมากเลยนะนี่ แบบ เป็นคนชอบหงส์ มาใกล้แล้วลูก นี่ โอ้โหทำไมมันตัวโตขนาดนี้ ไม่จิกนะเว้ย มาละ ถึงแล้วเส้นทางปั่น จักรยานผ่านน้ำ เขาบอกว่าสุดคูล นี่ในวัน สร้างเมื่อปี 2016 นี่ ตั้งแต่เปิดมามีคนมาปั่น ข้ามตรงนี้ประมาณ 500,000 คน นี่ เป็นไอเดียของคนเบลเยียม ที่สร้างถนนให้มัน ปั่นจักรยานให้มันละกับน้ำพอดี เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้มีประมาณ 5,000 คนเสาร์อาทิตย์ ต่อวัน แล้วก็วันธรรมดามีประมาณ 800 คน ที่มาปั่นจักรยานตรงนี้ โอ้โห ไอเดียบรรเจิด ไอเดียแจ่มจริงๆเลย นี่ ปั่นจักรยานไปก็ได้สัมผัส ธรรมชาติ ก็เส้นทางจากนู่นไปนู่นก็ 212 เมตร โอ้โห สุดยอดเลย เนี่ยเห็นไหม มันจะละกับน้ำพอดีเลย โอ้สุดยอด สุดยอด อันนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเค้ง เมืองเค้ง เมืองอุตสาหกรรมจังหวัดลิมบวก นี่เราจะเดินไปดูนะ โอ้โห สุดยอดเลย นี่ สุดยอด ระดับน้ำ ระดับพื้นมันก็จะอยู่ ระดับน้ำพอดี เนี่ย โอ้โห เห็นใน คลิปวิดีโอเขาปั่นแล้วก็เขาเอามือละไปกับน้ำแบบนี้ ละไปแบบนี้ ละไปกับน้ำ โห สุดยอด เฮ้ย มาแล้ว ที่ชอบใจมาแล้ว โอ้โห มาอย่างรวดเร็ว เลย มาเลย หงส์ เขานึกว่าเรามีอะไรให้กินหรือเปล่า โอ้โห มาแล้ว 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 อย่างรวดเร็ว สุดยอดเลย ชอบมากเลยหงส์มัน สัญลักษณ์ของความ อิสระแล้วก็สง่างาม สักครั้งในชีวิตที่ได้มา เลย โอ้โห จะถ่ายนี่มันนึกว่าเราให้อาหารมันหรือเปล่า มาใหญ่เลย โอ้โห นึกว่าเราจะให้อาหาร สวยงามมากเลย <laughs> นี่ เขาปั่นจักรยาน สวยงามมาก เส้น สวยมากเลย <laughs> มาดู <laughs> ความสุข ธรรมชาตินี่ โห นอนกันสนั่น <laughs> สวย มันอิสระมากเลยนะเนี่ย ดู อิสระในชีวิตโอเค เป็นเหลือง เฮ้ย หาอะไร
Through the water, which was opened in April 2016. Instead of a bridge over the water, this is a path through the water that runs below the waterline. The 212-meter long concrete path through a fish pond in a nature reserve lets you experience the waterline at eye level, so you can see, smell and feel the water in a whole new way. Here too, many people stop and stand to watch the young swans, for instance. This means that the 3-meter wide two-way path can get a bit congested at times. Although cycling for everyday activities is considered normal in the Dutch-speaking part of Belgium, they also see cycling as recreation, maybe even more so than in the Netherlands.
เส้นทางสุดคูลเขาบอก <laughs> สุดยอดสุดคูล ของนักปั่นจักรยาน สุดยอดสุดยอด โอ้
นั่งสมาธิเลยนะ
นี่สักครั้ง
มาเร็วมาอย่างเร็วเลยใช่ไหม
มันนึกว่าของกินหรือเปล่า เออ <laughs> หลอกมันมันจิกแล้วนั่นนะ เออ กินนั้น มันเปรี้ยวมันไม่กินหรอกเอ๊ะ นะ ถ่ายให้
ร้อย
<laughs> ฮะ เดี๋ยวนะ
ไก่นะเอามือลงอ่ะเอามือลง
<laughs> ตกใจ เออ
ต้องให้แกยืนตรงกลางแล้วถ่ายอย่างเงี้ย พี่แกยืนตรงกลางแล้วถ่ายให้แกหน่อย
มันนึกว่าของกินไงมันก็เลยจิกจิกไง
เอ๊ะ
รางน้ำ
ทำจ้า
เป็นเหล็ก
อันนี้เป็นที่ฉัน
แข็งแรงนะแบบนี้นี่ เห็นแบบนี้ไม่ธรรมดานะ